มารับชมการถ่ายทอดสดจากสนามตะกร้อหนองลีชลบุรีนะคะ
พร้อมเพย์ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อย่างโอนให้300
ทำไอ้นี่ก่อนทำรายการก่อนเดี๋ยวให้เจ๊ไปกด
เอาเจ๊ก็ได้เจ๊สั่ง300เดี๋ยวโอน
ตามคิวครับตามคิว
ฮะ
ตามคิวครับ
งูน้ำ งูน้ำ ของเจ๊ธนาคารเนี่ย
ของหนูไปพร้อมเพลงเดียวเลยค่ะ
สวัสดีครับ โอเค เบอร์โทร
089
089
247
247
5753
5753
ค่ะ
300
พันนะ
สายพินพันธศรี ยืนยัน
แต้มตอนนี้อยู่ที่1-0ค่ะ อ่ะพี่เล็กหนูไม่มีแบงค์ย่อย หนูแลกออกมาแล้วนะ แต้มตอนนี้อยู่ที่1-0ค่ะ
กระจาย
กระจายไม่ได้เลยค่ะหมดเกลี้ยงเลยของหนู
ได้นะ
แต้มตอนนี้อยู่ที่2-0นะคะ เตยยกเข้าไปเจ้าโนติ แต้มตอนนี้อยู่ที่0-2ค่ะ
เข่าหัว ยอม
แต้มตอนนี้อยู่ที่0-2ค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่2-0นะคะเตยยกเข้าไป โอ้โห แต้มตอนนี้อยู่ที่3-0นะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่0-3นะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่5-0ค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่6-0ค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่0-6นะคะเจ้าเต้ยเสิร์ฟมาเจ้าเมาเปิดเจ้าโมชงด้วยหัว เตะออกไปเลยค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่1-6ค่ะ
เดี๋ยวบุฟเฟ่ต์กระเทยบุฟเฟ่30 บาททำเอาเองเลยครับ
แต้มตอนนี้อยู่ที่6-1นะคะ เกือบไม่ข้ามอีก
จะเป็นก็บอมต่อยเงาอยู่แล้ว ไอ้นั่นก็มองไง
มันนั่งไว้นั่งมามันจะหลับแล้วน่ะ
นั่งตรงกิ๊กไง
มันจะหลับอยู่แล้วน่ะ
ไม่เขาอยู่เงี้ย
เล่นไปเล่นมาลืม ตอนแรกก็เปลี่ยนไงเปลี่ยนแล้วเล่นไงเนี่ยเล่นแล้วก็ลืม
เล่นฝั่งไหนเราอะ ถ้ามันล็อก ถ้ามันล็อก
แต้มตอนนี้อยู่ที่6-1ค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่7-1ค่ะ เจ้าโมเสิร์ฟเจ้าโน้ตเปิด ยกขึ้นไป แต้มตอนนี้อยู่ที่1-7ค่ะ เสียนะคะ เจ้าเตยเสิร์ฟเจ้าเมาเปิดเจ้าโมยกก็แว่ <laughs> เจ้าโน้ตไม่รู้จะเอายังไงก่อน แต้มตอนนี้อยู่ที่7-1นะเจ้าโมเสิร์ฟ แต้มตอนนี้อยู่ที่2-7ค่ะ
ไปนั่งลุก
เกี่ยวติด ตายไหม โอ้ ค่ะถึงครั้งที่3แล้วฉายาเต้ยสุรินทร์นี่ยังเกี่ยวดีจริงๆนะ แต้มตอนนี้อยู่ที่7-2อ่ะ แต้มตอนนี้ขยับไปเป็น8-2แล้วนะคะ เจ้าโมเสิร์ฟไม่ข้ามค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่8-2นะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่2-8นะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่8-2ค่ะ แต้มตัวนี้อยู่ที่2-8ค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่3-8นะคะเจ้าเตยเสิร์ฟมา แต้มตอนนี้อยู่ที่8-3ค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่3-8นะคะ เอาแล้ว ถ้ามันอยู่หน้าหมอลำนี่มันคือจะโดนตีแล้วนะ แต้มตอนนี้อยู่ที่4-8ค่ะ เจ้าเมาเปิดเจ้ามูยกไป เจ้านุชมาได้ไหมได้อยู่เจ้าเมายังเกี่ยวนะคะ โอ้เจ้าเต้ยเฮไปแล้วนะ แต้มตอนนี้อยู่ที่8-4ค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่9-4ค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่4-9นะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่5-9ค่ะเจ้าเตยสุรินทร์เสิร์ฟมาเจ้าเมาเปิดเจ้าโมยกขึ้นไป เชียร์ ตอนนี้แต้มของฝั่งเจ้าเต้ยกับเจ้าโน้ตขยับมาเป็น6-9แล้วนะ แต้มตอนนี้อยู่ที่6-9นะคะ เปิด แต้มตอนนี้อยู่ที่6-9ค่ะ ยังอยู่ โอ้เจ้าเมาเขี่ยออก แต้มตอนนี้อยู่ที่7-9ค่ะ มาเลยจ้าป๋าพรุ่งนี้เข้ามาก็ได้ค่ะป๋าเดี๋ยวจะเตรียมมาม่าไว้รอเลยค่ะ <laughs> พรุ่งนี้ก็เปิดนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่10-7ค่ะ เปิด เจ้าเตยยกขึ้นไปเจ้าโน้ตเตะไม่ข้ามนะ แต้ม11-7ค่ะ
เอาทุ่มใส่ก๋วยเตี๋ยวเลยโง่
โอ้โห เกมนะคะเซตนี้ฝั่งเจ้าเมากับเจ้าโมเก็บชัยชนะไปที่12-7แต้มนะคะ